สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องการ วาดกราฟนะครับของอสมการนะครับต่อนะครับ สมมุติว่าคำสั่งนะครับบอกว่าให้เราวาดกราฟนะครับของ อสมการนะครับ y ลบ 4x น้อยกว่าลบ3นะครับขั้นแรกฟอร์มนี้เรายังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ y ลบ 4x น้อยกว่าลบ3นะครับเดี๋ยวเราลองมา simplify นะครับ อยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือเอา 4x นะครับบวกเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ หรือเราย้ายลบ 4x มาฝั่งขวามือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y ของเรานะครับน้อยกว่านะครับ 4x ลบ3นะครับหรืออาจจะเขียนว่าลบ3บวก 4x ก็ได้นะครับแต่แน่นอนเราคุ้นเคยกับ 4x ลบ3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า y น้อยกว่า 4x ลบ3นะครับสมการที่ให้มาสมการตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับ สมมูลกัน ทีนี้เราต้องการที่จะวาดนะครับ กราฟนะครับของจุด x y นะครับที่สอดคล้องกับอสมการตัวนี้นะครับ y น้อยกว่า 4x ลบ3นะครับเพราะนั้น ขั้นแรกเราก็วาดแกน x แกน y ก่อนนะครับเสร็จแล้วแน่นอนจุดตรงนี้ใช่ไหมครับจาก ที่เราศึกษาไปแล้วนะครับในเทปแรกนะครับของการวาดกราฟเรื่องอสมการนะครับเราก็จะต้องหาขอบเขตนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า boundary นะครับ ก็คือเส้นที่เป็นขอบเขตของ บริเวณนะครับของจุดที่สอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราจะได้ว่านะครับ boundary ของเราก็คือจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ ก็คือ boundary นะครับหรือขอบเขตของเราก็คือจะเท่ากับ y เท่ากับ 4x ลบ3นะครับ ซึ่ง y เท่ากับ 4x ลบ3นะครับก็คือจะได้ว่ามันคือสมการเส้นตรงนะครับถ้าเกิดเรายังจำฟอร์มสมการเส้นตรงได้นะครับ4ก็คือความชันใช่ไหมครับลบ3นะครับก็คือ y intercept นะครับหรือจุดตัดแกน y นะครับตัดแกน y ที่ลบ3ปกติแล้วเวลาเราจะวาดรูปกราฟของเส้นตรงใช่ไหมครับมันเพียงพอที่เราหาจุดแค่2จุดใช่ไหมครับที่อยู่บนเส้นตรง แล้วเราก็สร้างเส้นเชื่อมนะครับเพราะนั้นไอเดียคือเราสร้างตารางเล็กๆตรงนี้นะครับมาทดเล็กๆนะครับลองแทนค่า x ด้วย0นะครับแล้วก็คำนวณหาค่า y จะได้ y เท่ากับลบ3เพราะนั้นจะได้ว่าจุด0ลบ3นะครับเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงนะครับเสร็จแล้วเราลองสุ่มเลือกค่า x มาอีกสักค่าหนึ่งนะครับสมมุติให้เป็น2ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คำนวณหาค่า y ได้ y เท่ากับ4คูณ2นะครับลบ3นะครับเพราะนั้นได้เท่ากับ5นะครับเพราะฉะนั้นจุดอีกหนึ่งจุดที่อยู่บนเส้นตรงก็คือจุด2นะครับ x เป็น2 1 2 3 4 5 y เป็น5นะครับคือจุดนั้นนะครับเสร็จแล้วไอเดียของเราก็คือเดี๋ยวเราก็ลากเส้นเชื่อมนะครับระหว่างจุด2จุดนั้นนะครับ หรือถ้าเกิดเราคิดง่ายๆสมการนี้มีความชันเป็น4ใช่ไหมครับก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราเพิ่มค่า x ไป1ค่า y เราจะเพิ่มมา4หน่วยเพราะนั้นเราก็ได้จุด1 1นะครับตรงนั้นเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงเหมือนกัน เสร็จแล้วไอเดียก็คือว่าขอบเขตของเรานะครับเป็นเส้นตรง แต่เนื่องจากเงื่อนไขอสมการของเรานะครับไม่รวมเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นขอบเขตที่เป็นเส้นตรงนะครับของเราตัวนี้หรือ boundary ของเรานะครับ เวลาเราวาดกราฟเราก็จะวาดใช้เส้นประนะครับเป็นเส้นประนะครับ บอกว่าจุดที่เราสนใจนะครับ เป็นจุดที่ไม่รวมเส้นนะครับไม่รวมขอบ ทีนี้เนื่องจากว่า y น้อยกว่าใช่ไหมครับเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าหยิบจุด x ใดๆมานะครับคำนวณค่า 4x ลบ3ให้ได้เป็นจุดที่อยู่บนกราฟ เราสนใจเฉพาะค่า y ที่น้อยใช่ไหมครับกว่าจุดนั้นเพราะนั้นก็คือเราก็จะได้บริเวณนะครับที่อยู่ใต้นะครับเส้นประนะครับ นั่นคือบริเวณนะครับหรือกราฟนะครับของจุด x y ที่สอดคล้องกับอสมการนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจริงๆแล้วเรามีวิธีการ test อีกนะครับในการที่จะเลือกบริเวณที่ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นประเส้นนี้นะครับมันแบ่งนะครับระนาบ x y ออกเป็น 2 ส่วนใช่ไหมครับก็คือด้านบนกับด้านล่างนะครับ วิธีหนึ่งในการ test ว่าบริเวณไหนคือส่วนที่เราต้องการใช่ไหมครับก็คือเราสุ่มหยิบจุดนะครับสมมติเราหยิบจุดด้านบนนะครับเป็นจุด 0 0 เสร็จแล้วเราก็เอา 0 0เนี่ยมา test ลงไปในอสมการปรากฏว่าได้ 0 น้อยกว่าลบ3นะครับซึ่งอันนี้ไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับบริเวณที่อยู่เหนือนะครับเส้นประก็จะไม่ใช่บริเวณที่สอดคล้องกับอสมการของเรานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองหยิบจุดนะครับที่อยู่ใต้เส้นประดูนะครับสมมุติว่าเป็นจุดอะไรดีเป็น3นะครับ30ก็แล้วกันนะครับ30แน่นอนมันอยู่ในบริเวณที่เราแรงเงาใช่ไหมครับน่าจะสอดคล้องนะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับเราลองแทน y ด้วย0นะครับเสร็จแล้วแทน x ด้วย3เพราะนั้นก็ได้0น้อยกว่า3คูณ4คูณ3นะครับแล้วลบด้วย3หรือ0น้อยกว่า12ลบ3ซึ่งก็คือ0น้อยกว่า9นั่นเองนะครับซึ่งเป็นจริงนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าจากการทดสอบง่ายๆโดยการเลือกจุดนะครับที่อยู่ใน2บริเวณนะครับเราจะได้ว่าบริเวณที่อยู่ใต้นะครับเส้นปะนะครับก็คือบริเวณที่เป็นจุดที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของอสมการของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้คือวิธีเทสอย่างง่ายๆนะครับ